เลยทำไมบอกเข้าทางเลย
คนเคยใหญ่นี่เคยไหนอีกเนี่ย ไม่เป็น
เออแบบนี้เราไม่เป็นฮะ
จับไปก่อนก็ได้ครับ เออ ร้อยไหมร้อยไหม ฟังรู้เรื่องไหม ฟังรู้เรื่องเหรอ
ยิกแปลว่าอะไรอ่ะยิกอ่ะ
ไล่
ยิก ยิกแปลว่าไล่ ยิกหมาฮะ
ไล่พี่
ไล่หมาไล่หมาไล่
ไล่ไก่
เจ็บใจโดนเมียยิกไง แล้วรุนเรื่องไหมรุน เข็นเข็นเข็นรถ
เข็นเข็น
อ่า
ด้นด้นน่ะด้นน่ะว่า
ภาษาใต้วันละ ห้าคำครับอ่าสามมาอีก เมื่อกี้ไม่เข้าใจอะไรมั่ง
ด้นน่ะเขาเข้าใจไหม
โนวาเดตอะ
ด้นด้นน่ะเมียด้นน่ะ
โนวาเดต
หวาหวาอะไรอย่างเงี้ย
หวามันเป็นคำสร้อยอ่ะ
ใช่
หวาก็แบบ
กว่ากว่าเหลือไปหน่อยนึงอ่ะ
ไอ Happy New Year สองพันหก อ๋อนี่มี list เพลงเลยเหรอ พบกับน้องตะขบ โอ้โห